มามามา มันนี้ก็เป็นเจ้าเด้อนะ เมื่อนั้นโอ้โดนไปได้ปะ
เอาจัดมา
อืม ปลาตัวนี้คืออันนี้เท่า เปลี่ยนปลาใหม่นะ อ่ะ ฟัง
ฟังฟังนี้เป็นเลขอะไรนะ
หก ฟังนี่เหรอ
สองหรือห้า สองเนาะ
เด็กสอง
เลขหก
เต็งหก อืม
กักห้าสี่เต็งหกดิ เต็งหก เต็งหกสองหมื่น กักห้าสาม
จะมือ เจ๊จะเมาบอก เต็งต่ำ พาปาก
ติดตามภาพปาก
ทั้งหมดใช่ไหม
แค่นี้
อ๋อเอาแต่ส่วนนี้
อืม
โอเค
สองหก หก
น่ะ
เรียบร้อยจ้า
เรียบร้อย
โดนเต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โดนเต็งหกสองหมื่นตัวนี้
เดี๋ยวนับให้
แปดเก้าสิบ
เดี๋ยวนับให้
โดนแค่นั้นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด้เก้าสิบหมื่นหนึ่ง
โอ
สองหมื่นสามหมื่น
อันนี้กินหมดนะจ๊ะ
เต็งหกใครสองหมื่นของเจ๊เหรอ
เต็งหกสองหมื่นของฉันเอง
สองหมื่น สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่าแล้วว่าทางโน้นมันสอง
ห้าสิบหกสิบ
เลยใส่ต่ำ
แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาสามหมื่นอีกอีกอีกสามหมื่น สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอา หกหมื่นพอดี
หกหนึ่ง
สักคุณหกสองพัน เจอสองคนเฉยเลย
อืมหกสูง
เอาหกสูงของใครโอ้โหเจ๊เมาผู้เดียวเลยตัวไหนตาเนี่ย
นี่แหละ โอเค มาคนเดียวเลย
ตายตายตาย
อ่ะชม
อืม ไฮโลงัดแต่หกระบัดเนี่ย
เอามาห้าสอง
ห้าสองสามไป มันมีเดียวบ่สี่
ฮะ เดี๋ยว
มันกันนะ
แต่งไปตามภาษาคนได้เงิน
โอ้ยเนาะ เต็งสี่
ที่หนีบไม่มีเหรอ
เอากักหาสี่ บ่มักสี่ว่ะ
เต็งตามเอียวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปเฮ็ดกันจังหมอ
โอเคโอเค
เอาเต็งตามมากักหาสี่
นั่นแหละ เต็งตามเอียวเดียว
อืมเปิด
แค่เนี้ยแค่เนี้ย อันนั้นไม่เอาเอาแค่นี้
โอเครู้เรื่อง ชม
น่ะเห็นไหม
หาวะ นาน
หก
หกสี่เอี
โอ้โ
สี่
ยวหกสี่เอียวจ้ะ
ห โดนสองใบ
โดนสองใบ
กับกัก
โดนสองใบจ้า
กักเท่าไหร่นับดู
กักเท่าไหร่
อันนี้
ประมาณ ห้าหมื่นบ่
นับกันเอาจ้า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อืม
อันนี้ นี่หมื่นหนึ่ง หามันเนาะ คุยกันเอาเด้อ
เจ๊เต็งสี่เท่าไหร่สามหมื่น
เลขสี่สามหมื่นหกสี่สองใบ
โอเค
ใจเย็นนะ ขอจ่ายตังค์แป๊บหนึ่ง
หกสี่โอเคเปิดไปครับ
หนึ่ง
นี่ยังไปกดมันให้ยังแบบนี้
สอง
นี่ไง
สาม นับเอาเด้อ สี่ ห้า
อะไรนะ จ่ายมาทางนี้
อันนี้
กัก
อันนี้กักว่ะกักห้าหมื่นนั่นบ่
อืม ใช่
อ๋อเจ๊เต็งสี่อ่ะเดี๋ยวซ่อมไปอีกหมื่นหนึ่งเต็งสี่หกหมื่นซ่อมไปอีกหมื่นหนึ่ง
นับเอานะ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สอง สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะอีกหมื่นหนึ่ง
สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้า
ครบ หกหมื่นพอดี
สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ เป็นห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นหกหมื่น
หกหมื่นครบมั้ยบ่
แล้วก็เหลืออยู่หกสี่สองใบ
ครบนะ หกสี่สองใบครับ สองใบเท่าไหร่วะหมื่นสองเนาะ
หมื่นสอง
อืมหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอเค
อ่ะ ฟัง
เต็งสี่ มาเต็งสองวะ
อืม
เอาเอาเอามาเต็งสี่เลยอ่าเต็งหกเอามาเต็งสี่แต่มือฟังนะ ทั้งหมดนะสามสี่ห้าถ้าเกินก็สี่สูงห้าสูงเนี่ยทั้งหมดสามสามกอง
หนึ่งสองสาม
อืมสามสี่ห้า
อันนั้นอยู่คือเก่า
แมน
ถ้าถ้า
เกิน
ถ้าเกิน
ห้าสูงสี่สูง
ห้าสูงสี่สูงอย่างละครึ่งโอเคอ่าเฉลย
อืม
งัดหกมาสามรอบแล้ว รอบนี้ไม่มีให้มันรู้ไป
สี่เต็มเต็มสามสี่ห้าก็ โดนอยู่เว้ย
one two four
เออ
โดนติงสองสองต่ำเขา
เออ เออโดนสองต่ำเท่าไหร่
เต็งสองสองต่ำ
หนึ่งต่ำ
แต่ผมก็ได้
กับหมื่นหนึ่งกับหมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่น
หนึ่ง สอง สาม
โอเค
สี่
โอ้โหแทงไม่ถูกเลย
ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
เออใส่สามสี่ห้าไปเลย
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งหมื่นสี่
อืม
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะครบนะครบสองหมื่นไป
โอเคเออ อ่าเอากินไปอ่า
สองหมื่น
เอามานี่เลยจ่ายมาเต็งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาถึงสองหมื่นหนึ่งว่ะเดี๋ยวให้ให้จะมือใจเลยเอาวางไว้ด้วยกัน
เจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้เป็นสามหมื่น
อ่า
สามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่น
แต่สองอีกหมื่นหนึ่งสามสี่ห้า
เอามานี่
เอาเอาอันนี้เอาไปว่าหันหมื่นหนึ่งมันบ่
เออเอามานี่เอาเต็งเต็ง
เต็งสี่
ครบครบแล้ว
สองนี่
เต็งสี่หมื่นหนึ่งแล้วเด้อ
เออแล้วก็สองต่ำสองต่ำแต่ก็หายว่าจ่ายมากก็ไม่พอได้สองสามหมื่นจะขึ้น
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นสองหมื่นหมื่นหนึ่งเอา
อืม
เอาออกมาหันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสอง
เจ๊เอาไปเลยสองต่ำ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่น
โอเค
เจ๊เอาไปเลย
ทั้งหมดสี่หมื่นเนาะ
อ่าสองให้ไปผู้ใหญ่ของเจ๊หมดแล้วนะ
อืม อืม
อ่า
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ถูกอยู่คนเดียว
แท่งอะไรก็ได้ไง
สิบหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นอ่ะครบ
โอเคเอาแต่ว่าสีมันอยู่อยู่ว่ะ
ไปต่ำสองหมื่นดิ ไม่ถูกตานี่ก็ฟอแล้วเนี่ย
ก็ลอง
เอาอย่าอยากวันครับผม
มานี่มาเต็งสาม
เออถึงสาวมาเนี่ย
ต่ำสองหมื่นเนาะ
มาถึงต่ำมา
เดี๋ยวขอเอาจะมาก่อนเด้อเอาจะเอาไปบัดนี้
เนี่ยตัวนี้มาก่อนตัวนี้มาก่อน ตัวนี้มาก่อน
จะเอาไปบัดนี้
ถึงต่ำมันวะเออมาโยนมาเจ๊เอาการของห้าจะเอาอีกไหม
ไม่ใช่ตอนเดี๋ยวขออยู่อยู่นี่นะจะเอาไปมันบ่
อ่า
เอาหนีของเจ้าหนีของข่อย
อันนี้ของผมที่แรกผมเต็งต่ำ
ไม่ไม่คนคนแรกคนแรก
เออยักใหม่เดี๋ยวมันสิลืม
เออจะไล่ยักษ์ใหม่
แล้วเนี่ย
อืมยักไปแบบนี้
เอาอันนี้เริ่มไม่หมดเนี่ย
เออ
เอาอันนี้การโคหา
เอาลงมาเบิดหาแบบนี้
<laughs>
เอา
เจ๊โทรศัพท์เจ๊ใช้งานอยู่ไหม
เต็งสามเฮ็ดนะเต็งสามนี่ เต็งสาม กระจาย กระจาย เอา ตัวปลาสามหก
เอา ลงต่ำเลยเนี่ยสามอันเนี่ย
โอเค
เอาเปิด
เปิด
อ่าชม
มันมีกี่สามหรอวะ หกกับห้าเต็มเต็ม
เรียบร้ อยเต็มเต
กักคืน็นะ
มไหลลงใช่ไหมจ๊ะ
อ่า หกกับห้าเต็ม
กัก
เคลียร์
เต็ม
คืน
กันเอานะเป็นให้กินนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊
กักคืน
ใช่
ะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อ่า
ห้าหมื่น
เคลียร์กันเอานะจ๊ะ
ของเจ๊แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเลยเจ๊
เอา ได้ได้เมื่อกี้แสนกว่าโดน
ได้
เออ
แล้วใช่ไหม
เป็นไปขายของง่ายมันเต็มวะ อ่า
ของผมห้าหมื่นนะ
อ่า
ใจเย็นนะ ไม่ถนัดหนึ่งสองสาม
ไม่ถนัดใจเหรอ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ผมรับได้เอง
ไม่ถนัดใจถนัดแต่รับใช่ไหม
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสาม หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบห้าโอ้สบายใจ
โอเค อ่าเอาทีนี้เหลือเจ๊ทีนี้
แทงไม่ถูกเลย
เหลือเจ๊อีกแสนหนึ่ง จบข่าว
หนึ่งแสนบาท
จ้ะหนึ่งแสน
โอ้ย
เห็นเมื่อกี้ได้เงินได้เงินอยู่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
อ่ะทุนมันมาเออห้าหมื่นแล้วทุนมันมา
ห้าหมื่น หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด
แปด
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ หนึ่งแสนบาท
โอเค ครบ
เมื่อยเมื่อยนิ้วไหม
อ่า
เมื่อย
อ่าชม
เมื่อยไหมอ่า
ฟังนะจ๊ะ
แทงไม่ถูกเลยห้าตาแล้วหมดไปแล้ว ใครใส่ต่ำผมยักหมดนะขอยักหน้าตาเนี่ยใครใส่ต่ำอ่ะ
เด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เสียง ตะดึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเค เป็นอย่างนี้หากับสามมากันเนาะ
หนึ่งสองสามสี่
กักห้าสามไว้ก่อนดิ
ห้า หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนกับกลางหาสามเนาะ
แม่นกักห้าสามสองหมื่น เต็งหกดิ
มาเต็งสามเลย
เต็งหก กักห้าสาม
จะมือ เต็งสูงตัวเสียหก
ตัวไหน
เต็งสูงตัวเสียหกเนี่ยแค่เนี้ย
โอเค
อ่ะขอเปิดนะ
รู้เรื่อง
เอาลงมาผ่าปากนะทั้งหมด
ขอเปิดนะ
ผ่าปากเต็งต่ำ
อ้าวเข้ามากลับแล้ว
อ่าสรุปแล้วผ้าปากเต็งต่ำ
อืม
เอาง่ายว่าต่ำสามนี่สองหมื่นที่เหลืออยู่เอียวเดียวเห็นบ่
อืม
อืมโอเค
เจได้เล่นกับผมเนาะ
อืม
โอเค สี่ห้าหกเจ
เรียบร้อยจ้า เรียบร้อย เดี๋ยวตัวนี้นะ
อันนี้เดี๋ยวนะเต็งสูงเออ
เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้กิน
อันนี้กินกิน
เดี๋ยวใครจะไล่ให้ละ
ค่อยเสียเต็งหกหมื่นหนึ่ง
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้อยู่ยังก่อน
เสียหก
สี่ห้าหกเนาะ
เออเสียหกเต็งสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่ห้าหกหมื่นหนึ่งจ้าเจ แล้วก็หกสูง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสูงหกใบ
หกสี่วะ
หกสี่
เออหกสี่
หกสี่ต่างหาก
สี่ห้าหกสองใบ
สามสี่
รวมหมดเป็นหมื่นสองตัวนี้สี่ห้าหกอ่ะ
เจ็ด
หมื่นสอง
หก
อันนี้ติ่งสูงนะ
หก
เจ้าจ่ายอย่างก่อนเจ้ากระจายไปเลย
สี่ห้าหกจะไปก่อน
หมื่นหนึ่งกับอีกสองพันที่อยู่เนี่ยเป็นหมื่นสองหนึ่งสองสาม
เท่ากับสองพันสี่เอ้ยสองสองหมื่นสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งสูงหมื่นหนึ่ง
เอาหมื่นหนึ่ง เอาสี่พัน
โอเค
หกสูงกี่ใบ
หกสูง
หกสูงไม่มีมีแต่หกสี่หกใบหนึ่งสอง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสี่สิบห้าสิบหก
สองสามสี่ห้าหก
สิบแปดเก้ายี่สิบสองหมื่นเต็งสูงสามหมื่นลบเบิด
เจ็ดแปดเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก อืม อันนี้คือหกนะหกสี่
หกสี่แล้วก็เต็งสูงสามหมื่น
หนึ่งสอง
เป็นหกหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
อีกสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
อีกยี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ไปจ่ายแต่เต็งหกไปหมื่นเดียว
สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แต่หก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งหกหมื่นหนึ่ง ไหนกักห้าสามเนี่ย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งหกหมื่นหนึ่งครบ ไปจับมือ
โอเคเขยา
อ่ะ ฟัง
เออให้แทงถูกมั่งดิ คุยอีกแล้ว
เบิดละเงินแบงค์พัน
อืมมาจะได้เจ๊
เงินแบงค์พันหมดนะ
ไปว่าแล้ว
อะไรโดนแค่แสนเดียวเองหมดแล้วเหรอ
แต่งไปแต่งมาแสนสองเสือแล้วนะ
หมื่นเดียวเจ๊เต็งต่ำเต็งต่ำเจ๊ตะเลิด
เต็งตามเต็งหก
เดี๋ยวให้อีกหมื่นหนึ่งก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่ำสามตัวเดียวสองหมื่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจ๊เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้สองหมื่นเลย ใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่ง
คานะกี่ใบนะเนี่ยหกใบแน่นอนเลยหนึ่ง สอง หนึ่ง
อันที่พี่เอาใหม่นะสองหมื่น
สอง สามสี่สี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่ใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
คานละสี่ใบ หกสี่ห้าสี่หกห้าคานละสี่ใบ
ดักดักหกสองหน่อย
สาม
หกสี่สอง
ห้า หก เจ็ด แปด
อืม
เก้า
ชอบหกสี่สองแต่ไปเต็งต่ำสองหมื่น
สิบสอง หกสอง
เงินอันนี้ก็
สิบสอง
ออก
เป็นสิบห้า สิบห้าเป็นสิบแปด ห้าสี่สามสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อ่าสี่ต่ำตัวนี้ สี่ต่ำยี่สิบไป
สี่ห้าหก แล้วก็หกห้าสาม
อ่าตัวเต็งอ่ะ
เต็งหก
อ่าเปิด
คันมันเหลืออยู่ยัง
เหลือก็อยู่หกสูง
เหลืออยู่หกสูงเนาะ
อืม
ตัวเต็งเต็งยังก่อน
เต็งหก
เต็งหก
เต็มเต็มต่ำ
เรียบร้อยสิ
เต็มเต็มจ้าเต็มเต็มจ้
สี่เต็มเต็มต่ำสี่จ้า
จ่ายอีกแล้ว
าเดี๋ยวนะจ้าอันนี้อันนี้ไม่มีผลนะจ้ากินก่อน
ถูก ถูกห้าสี่อยู่สี่ใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนับตัวนี้ให้นะจ้า
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ของใครห้าสี่ ของเจ๊ของเจ๊ใช่ไหมอ่า
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นเต็งตามตามสี่นะจ๊ะตามสี
ต่ำต่ำสี่ยี่สิบใบ
่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยว รอนะฮะ
อันนี้อะไร
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่รู้
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบสองหมื่น
สองหมื่นก็ต้องจ่าย
ก็แสนหนึ่ง แสน
แสน
หนึ่งแสน
หนึ่งกับทุน หนึ่งแสนกับทุน
หนึ่งแสนอันนี้ให้อะไร
หนึ่งแสน
จะจ่ายคนที่เสียหกข่อย เศร้าไป
เออเสียหกก็ถือไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ทีละทีละ
ข่อยข่อยเตรียมสิจ่ายอยู่
สี่ห้า
อันนี้เจ๊
อันนี้ของข่อยข่อยสิจ่าย
หก
ไอ้จ่ายจ่ายอะไรกัน
ใส่กับของเพิ่น
อ๋อสี่ห้าหก
สี่ห้าหกยี่สิบใบ
ยี่สิบใบอันนี้เอาเอาเนี่ยนี่ยี่สิบใบเนี่ย
อืม ยี่สิบใช่ไหมนี่
ยี่สิบใบแมนไอ้สี่ตำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืม อ้าวหกหมื่น
หกหมื่นตัวไหน
นี่แหละจ่ายสี่ต่ำนี่ของไผ่
ของใครล่ะ
อ่า
เนี่ยสี่หมื่นแล้วเนี่ย
อ่า
ห้าหมื่นหกหมื่นนี่หกหมื่น
เออหกหมื่น
หกหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวหกหกหมื่นแล้วใช่ไหมหักไอ้ดีก่อนห้าสี่สี่ใบสองหมื่นสี่เหลืออยู่สี่หมื่นหัก
เดี๋ยวขอจ่ายเสร็จก่อนขอสิได้เอาเองก่อน
เดี๋ยวก็หักหักออกแล้วก็ได้
หักไปเลยคือเจ้าสอบมาอีกหมื่นหก
อ่ะ เท่าไหร่ต้นเท่าไหร่เนี่ย
สี่ใบ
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 สองหมื่นสี่
สองหมื่น
เออ
สองหมื่นสี่เพิ่นจ่ายไปแล้วหกหมื่น
สี่
เออสอบมาอีกหมื่นหก เอามาอีกหมื่นหกเป็นเป็นเจ็ดหมื่นเป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหมื่นหกพอดี สอบมาอีกหมื่นหกก็จบ
อัน ขอจ่ายไปเดี๋ยวหกหมื่นเนาะอันนี้มันยี่สิบใบเป็นบ่
เออ เออ
ยี่สิบใบมัน
แม่น
แสนหนึ่ง
แปดหมื่น
แสนหมื่นแสนหนึ่ง
แสนสอง
แสน
แสน
แสนเดียว
หนึ่ง
หนึ่งหักออก
แสนสองกับแสนสองโลดสนะ
แสนหนึ่งหักออกสองสองหมื่นสี่สองมาอีกหมื่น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 
ก็เหลือเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นหก
หมื่นหก
สามอีกหมื่นหกอ่ะ
สองมาอีกหมื่นหกคือจบเลย
เออเพราะว่าให้มาแล้วหกหมื่น
เอ็ดสองสามสี่ห้า
มันจะไม่ได้นับหลายเทีย
แปดเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อิหยังอีกแล้ววะ
เออครบบ่อ่า
จ่ายไปอีกหมื่นสองหมื่นหกบ่
หมื่นห
หมื่นหก
หมื่นหก
ก
หมื่นหก
สับสนและเจ๊กู
เจ๊
เจ๊
หนึ่งสองสามสี่
สับสนเอาใจายให้เจ้าไปแสนหนึ่งซะก่อนสนะให้เขาเจ้าจ่ายขึ้นมาจังบ่สับสน
บ่บ่หลายคนข้อยก็บ่จักบอก
เออ
บ่จักบ่ออกบ่ตอบบ่จัก
ข้อยก็ได้เองข้อยก็ได้อยู่
ต่ำต่ำสองหมื่นครับ
เจเจเพิ่นเสียเงินจนงงแล้วตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
ไปเศร้ากันเลยเจมีไปเศร้าเหรียญเอาบ่
อย่าหัว อย่าหัวควรเจอย่าหัวควรเจ
เออเอาอยู่บ่เหรียญ
เต็งเต็งสองหมื่นแม่นบ่
สองหมื่นครับ
สองหมื่นได้สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่
อย่าสิเอาคนหลายหลายเห็นว่ากันนะ
เจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้
ดิตนเพิ่นเนี่ย
ไล่ผู้เดียวก็พอบ่ต้องไล่สองคนมันยุ่งสมอง
เห็นว่าเพิ่นเริ่มสิโมโหแล้วอยู่สมอง
เดี๋ยว
เออ
เพิ่นเริ่มสิโมโหสมอง
ข้อยสิได้เองข้อยก็สั่นก็บ่ต้องไล่ข้อยดอกสิได้
เราเจอแผลใหญ่เด้ทำซี
เออเอาเอาเจ
ได้บ่สุดคำได้อาเออเอออยู่
ฟังฟังเก็บฟังเก็บเบาโมโห ฟังฟังนะเจอ
ช่วยเจ้ามือหน่อย
มาก่อนกับเสียให้เพิ่นอยู่ได้สี่หมื่นนี่
กักหกห้า
โอ้
เกินไหม อืม
สี่อยู่ทั้งสามเม็ดพากันไปเล่นอะไร
อ๋อสี่ เป็นสี่ใช่ไหม เอากักหก
แม่มากินให้มันเบิดนะแม่
กักหกห้า
หืม กินของอีจอยมันสิเบิดไปแม่ ต้องกินให้หมดถ้าไม่หมดแล้วมันต้องเจาะ มาไปเดี๋ยว
กักหกห้าขาดเลย
กินให้หมด
<laughs> ไม่กล้าขาด
เอาเฟิร์สเออบ่มั่นใจวันนี้บ่เบาดอก
เปิดนะ เจ๊มีอะไรไหม
เดี๋ยวมี
อยากมือเน่าอีกแล้ว
อืม
โอ
ไป
อืม้บาทเนี่ย
ดิ้นหรือเปล่า
อ่ะไม่ต้องลิ้นหรอกถ้าเจ๊จะเปิดก็เปิดเลย
อยากจะเต็งซี
นี่ว่ามีว่าสี่สาม
แน่สี่สามเลยบาทเนี่ยเต็มเต็มบาทเนี่ยได้กินนั่น
โอ้โห ไปเสียสี่หมื่นเด้ออ่า
เต็มเต็มเลยสี่สาม
โอ้โหไม่มีสี่สองมา
สี่สองมามี
โอ้โห
โอ้โห เจ๊เต็มเลย
เต็งสี่ใคร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งสี่ผมนี่แหละ
โอเคเท่าไหร่สองหมื่นใช่ไหม
แปดเก้าสิบอันนี้ตำตำ
สองหมื่นครับ
สองหมื่นเป็นสี่
ตำสี่ไพ่
ของของพี่ของพี่
หมื่น
อ๋อคนละคนอันนี้ตำสี่ไปเนี่ย
น่าจะ
หนึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้กลางห้าสี่เห
ห้าพัน
สอง
รอ
เอา
สาม
เพิ่นเพิ่นกักหาสี่
สี่ห้าของไป
อืม
ห้าพันเนาะห้าสี่ยี่สิบสองหมื่นเนาะ
เจ้าเจ้าขึ้นขึ้นทุนไปเพิ่น
โอเค
หนึ่งสองสาม
กำไรเจ้าเอาไปเลยอ่า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหมื่นสอง หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้า หมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าสองหมื่นไป อันนี้หมื่นหนึ่ง สามสามใคร
ยากนะตรงนี้
สี่สามของกี้นะ
เออไปออกมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นอันนี้กักสี่สามสองหมื่น น่าจะสี่หมื่น
กินไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาไป
คืนทุน
กลางห้าสี่
คืนทุนเพิ่นมาเลยเออ
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไป
กับห้าสี่
อืม
เออคืนทุนเพิ่นไปเออ
สี่หมื่น ทั้งหมดมันสี่หมื่นสี่หมื่นพอโลมันอาจจะ
เอาขึ้นมาสิ
รวมไปทั้งหมดเท่าไหร่หกหมื่น
เอาไหวแล้ว
แต่ว่าจะยักออกมา
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้เหมือน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสาม
ไปหาร้อยเก้า
สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสี่หมื่นอีกสองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบอันนี้ตำสามของใครเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ
เจ๊เหมาหมดว่ะ
หนึ่งหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นไปครบ
เมาหมดเลย ผักเบาบาง
เต็งสี่สองหมื่นว่ะ
สองหมื่นครับสี่หมื่นทั้งทุน
สองหมื่นก็ได้สี่หมื่น
ยักษ์กักหกห้ามากินหวานหวาน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อืม
แปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะครบ
ครับผมอาเจ้ามือ
เรียบร้อย